สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ ก็สำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปดูความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าใครนะที่อยากจะสารภาพความรู้สึกกับคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ ก็ขอดูที่พลังงานของชาวธาตุน้ำกันก่อนเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำนะได้แก่ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นดวงภาพรวมนะคะ อยากให้เพื่อนๆรับฟังเพื่อความบันเทิง หรือสามารถรับฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าตรงกับเรื่องราวของตัวเองนะ มีไพ่ Curandera of Earth นะคะ The Strength แล้วก็ 8 ไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ เหมือนกับว่าคุณกำลังรอคอยข่าวดีอะไรบางอย่างอยู่เนาะในช่วงเวลานี้นะคะ มีไพ่ The Strength ขึ้นมาด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่าหลายคนในที่นี้มีในเรื่องของสิ่งต่างๆนะคะ ที่ต้องคอยจัดการแก้ไขอะไรเยอะแยะมากมายเลย เหมือนกับว่ามีงานแบบที่ต้อง manage เยอะมากๆนะคะ แต่มองว่าตัวคุณเนี่ยก็มีศักยภาพนะคะในการทำงานในการที่จะแก้ไขนะคะ ให้มันสำเร็จลุล่วงได้นะ รวมถึงอะไรหลายๆอย่างก็เรียกว่าเอาอยู่นะ ทีนี้มี Curandera of Earth ขึ้นมานะคะ มันมองว่าหลายคนในที่นี้นะมีเป้าหมายในเรื่องของการเริ่มต้นหรือการลงทุนอะไรบางอย่างอยู่ด้วยเนาะ ก็มีเกณฑ์อาจที่จะได้รับทรัพย์หรือว่าการต่อยอดในเรื่องของความมั่นคงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ก็สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานของคนที่เขาจะมาสารภาพความรู้สึกกับคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย Curandera of Water นะคะ มีไพ่ The Moon แล้วก็ไพ่7ถ้วยนะคะ ต้องบอกว่าในที่นี้นะ คนที่เขาจะมาสารภาพความรู้สึกที่มีต่อคุณเนี่ย เรามองว่าจริงๆเขาเป็นคนที่มี choice เนาะ มี option มีตัวเลือก มีทางเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เยอะแยะเลยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เวลาเขาจะทำอะไรเนี่ย เขาค่อนข้างคิดเยอะ หรือว่าวิตกกังวลได้ง่ายนะคะ คนคนนี้นะ เรามองว่าอาจจะเรียกว่าเป็นความรู้สึกที่เวลาที่เขาเข้ามาแล้วเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ก็มีลักษณะของความที่แบบน่าจะเข้ามาด้วยการอยากสานสัมพันธ์ คือเหมือนมันจะค่อนข้างชัดอะในเรื่องของการเข้ามานะคะ มันจะชัดเจนว่าเข้ามาหยิบยื่นมิตรภาพดีๆ หรือว่าเข้ามาหยิบยื่นในเรื่องของการพัฒนาการสานต่อความสัมพันธ์นะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่าคนคนนี้เขามีลักษณะยังไงนะ มีไพ่สี่ถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ คนคนนี้นะ ลักษณะของคนโหถ้วยมา3ใบเลยนะคะ มนว่าเขาอะคอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ตลอด ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามีเรื่องอะไรที่ อยากจะให้เขาช่วยเหลืออะค่ะ คุณจะเห็นว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ หยิบยื่นน้ำใจมาให้คุณแบบคนแรกๆเลยนะคะ แล้วก็มีหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างตรงใจเหมือนกัน เป็นความรักครั้งใหม่ เป็นความหวังใหม่กับคุณได้อะนะ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราสามารถเริ่มต้นได้นะคะ บุคลิกเขาอาจจะเป็นแนวแบบว่านิ่งๆ เหมือนดูไม่ค่อยสนใจอะไร แต่พอเวลาที่คุณมีเรื่องเดือดร้อน หรือว่ามีอะไรที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ย เรารู้สึกว่าเขาจะเป็นคนแรกๆเลยที่จะหยิบยื่นเข้ามานะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเขาเป็นยังไงอีกนะ ลักษณะของคนที่จะเข้ามาสารภาพความรู้สึก กับชาวธาตุน้ำนะ สองไม้เท้าค่ะ เก้าเหรียญ แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ เห็นถึงในเรื่องของการที่คนคนนี้นะ เขาเป็นคน ที่ต้องการที่จะหา partner หาคู่ชีวิตจริงๆอะ ไม่ได้มองแค่แบบคลิกกันเท่านั้น หมายถึงว่าไม่ได้มองแค่ระยะใกล้ๆอะไรอย่างนั้นนะ เขาอยากที่จะมี partner ที่สามารถที่จะไปกับเขาได้นะคะ จริงๆแล้วเขาไม่ต้องการมีใครก็ได้นะ หมายความว่าในชีวิตเขาอาจจะไม่มีใครก็ได้ เขาก็ happy แล้ว แต่ว่าถ้ามีเนี่ย เขาก็อยากได้คนที่มาเป็นคู่คิดนะคะ เป็นคู่ชีวิตที่จะช่วยกันส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นอะไรที่เป็น ในชีวิตเขาอะค่ะ มันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลง เป็นการ ที่ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้อาจจะมีการ รอคอย รอจังหวะช่วงเวลาอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แล้วก็มันมองว่าเขาค่อนข้างที่จะ รักตัวเองนะ คือต่อให้ เขาบอกความรู้สึกกับคุณหรือว่ายังไงแล้วเนี่ย มันจะผลลัพธ์เป็นยังไง เขายังไงเขาก็ยังเห็นคุณค่าของตัวเอง ยังแฮปปี้กับตัวเอง เพราะว่าเขามองว่า เพราะว่าเรามีพื้นฐานที่เป็นในเรื่องของการงานการเงินที่มันมั่นคงแล้วในระดับหนึ่งอะ เรื่องตรงอื่นก็คือเป็นเรื่องเสริมนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะเป็นยังไง เขาจะ take action อะไรคะ คนคนนี้น่ะ มีไพ่ The Empress ขึ้นมานะคะ โอ้ 10 เหรียญเลย แล้วก็4เหรียญนะคะ มนว่าพลังงานเขามาเต็มมากๆนะ กับความรู้สึกความคิดนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่เขาทำคือเขาคิดมาดีแล้วนะ ไม่ได้แบบว่า เฮ้ย เป็นอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น คือเป็นการคิดที่คิดมาอย่างละเอียดถี่ถ้วนไตร่ตรองแล้วนะคะ รู้สึกว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ เขาก็มองว่าตัวคุณ ค่อนข้างเป็นคนที่ตรงตามอุดมคติเขาหรือตรงตามความคิดที่เขาอยากจะได้มาเป็น partner นะคะ ในการที่จะแบบไปกันต่อในอนาคตอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าการ take action ของเขามนมีความรู้สึกว่าการ take action ของเขาต่อจากนี้นะคะ มันจะเป็นความรู้สึกที่ได้รับการเติมเต็มคุณเองอาจจะรู้สึกได้ว่าสิ่งที่เขาทำให้มันเติมเต็มความรู้สึก คุณได้ดีมากๆเลย แล้วก็ มันรู้สึกถึงความมั่นคง รู้สึกถึงความปลอดภัย รู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ได้จะหนีหายคุณไปไหนอะ ไม่ได้เป็นฉาบฉวยประมาณนั้นนะนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ Take action อะไรมาถึงคุณคะเนี่ย มีไพ่8ดาบนะคะ มีไพ่7ไม้เท้านะคะ แล้วก็7ถ้วยนะคะ มันมองว่าเขาอาจจะยอมเป็นช้อยเป็นตัวเลือกของคุณก็ได้นะ แต่ว่าเหมือนไม่มีการลดละความพยายามเลยค่ะ ต่อให้ในช่วงแรกหรือในตอนไหนคุณจะเปิดใจหรือไม่เปิดใจ แต่มองว่าเขาก็พยายามมากๆแหละให้คุณได้เห็นนะคะ ไม่ว่าเงื่อนไขข้อจำกัดอะไรก็แล้วแต่นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงนะคะ ระหว่างเขากับชาวธาตุน้ำนะ มีไพ่ Ten of Fire ขึ้นมานะคะ 10 ไม้เท้า The Star ค่ะ แล้วก็ Nine of Water นะคะ 9 ถ้วยค่ะ ถามว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงนะคะ มันมองว่าแนวโน้มนะคะ ก็ภาพรวมนะ ความสัมพันธ์มันอยู่ในจุดที่พอพึงพอใจเนาะ มันอาจจะไม่ได้หวือหวา หรืออาจจะไม่รู้สึกว่า เป็นแบบ โอ้โห แบบ เป็นความรักที่หาได้ยากอะไรขนาดนั้น คือแบบในนิยายอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะ คือมันจะเป็นเรื่องชีวิตจริงอะที่ต่างคนก็ต่างมีอะไรต้องทำเยอะ มีความเครียด มีความกดดันจากที่ทำงาน หรือว่าหลายๆอย่างที่ต้องโฮไว้อะนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันจะมีฝ่ายหนึ่งที่ต้องพยายามอย่างมากเลย หรืออาจจะเป็นทั้งสองคนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าพยายาม แต่ก็ยังมองเห็นเป้าหมายที่ว่าถ้าผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาต่างๆนะคะ หรือว่าสิ่งที่ต้องรับผิดชอบในชีวิตต่อไปได้ทั้งหมดอะมันจะเป็นความหวังใหม่ๆที่มันสดใสมากๆนะคะ แล้วทั้งสองคนก็รู้สึกว่าพึงพอใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะคำเพิ่มเติมนะ มีไพ่10ถ้วยขึ้นมาเลย ยังไงจ๊ะ Knight of Water นะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ แล้วก็ Six of Air นะคะ มันว่าภาพรวมอะได้เดินไปข้างหน้า แล้วก็เป็นอะไรที่มันจะมีกลิ่นอายความโรแมนติกออกมาด้วยเหมือนกันนะคะ แนวโน้ม outcome เนี่ยมีความสวีทเหมือนกัน ด้วย emotion อารมณ์อะไรต่างๆ อาจจะมีการหยอดกันให้คำหวานกันบ้าง ให้กำลังใจกัน ทีนี้เนี่ยก็รู้สึกว่า feeling มันจะเริ่มเป็นความอบอุ่น ความรัก การเป็น Family ความผูกพันกันเป็นครอบครัวที่มันรู้สึกว่าอบอวลด้วยความอบอุ่นมากๆ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขอดูเป็น คำแนะนำจากไพ่นะ อยากจะบอกอะไรชาวธาตุน้ำ Justice ขึ้นมานะคะ ห้าถ้วยค่ะคำแนะนำจากไพ่นะคะ แล้วก็ The Lovers นะคะ รู้สึกว่าจริงๆไพ่ออกมาแบบเนี้ยอยากให้คุณใช้เหตุผลนะคะ มากกว่าอารมณ์อะมีไพ่ Justice ขึ้นมาบางสถานการณ์ที่เราเจอเราอาจจะรู้สึกว่าเราต้องรีบตัดสินใจด้วยอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าไม่อยากให้คุณใช้อารมณ์มาในการตัดสินนะคะ สิ่งที่เคยทำพลาด เคยทำผิดไปแล้ว ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องให้อภัยตัวเอง แล้วก็ให้อภัยคนอื่นๆ ถ้าคุณไม่สามารถก้าวข้ามผ่านมาได้โอกาสทางเลือกความรักของเราอะค่ะ มันก็จะไม่เป็นไปในทิศทางที่เราต้องการ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถก้าวข้ามผ่านได้แล้วเนี่ย บอกเลยว่ามันเป็นโอกาสเป็นความรักที่คุณคู่ควรมันก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วคุณก็จะได้มีโอกาสที่จะได้เลือกอย่างที่คุณต้องการนะคะ คือคนคนนี้อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ แต่มองว่าหลังจากนี้ยังไงคุณก็มีโอกาสทางความรักแน่นอนนะคะ อย่าไปจมอยู่กับอดีตนะคะ มากจนเกินไปนะ ก็นำมาเป็นบทเรียนนำมาเป็นประสบการณ์ในการตัดสินใจครั้งต่อๆไปได้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีกันนะคะ มีชาวราศีมังกร ชาวราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพฤษภ พฤษภมาซ้ำอ่ะ แล้วพิจิกซ้ำด้วย ยังไง พิจิกอีกแล้ว แล้วก็ชาวราศีธนูนะคะ ลัคนาธนูได้นะ ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ได้พบเจอกับเรื่องราวความรักดีๆ อย่างที่ต้องการนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันคลิปหน้านะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนการติดตามรับชมกันมาตลอดเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็มียอดวิวเกิน 1 ล้านวิวแล้ว ยอดรวมช่องนะคะ แล้วก็เรากำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่ 10,000 Subscribe นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ